มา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 พี่น้องเมื่อนี่ ตำมะฮุ่งครับ นี่ครับที่เด็ดตอนเที่ยง ปลาสุอบปลาตะเพียนชูน้องกิน ไปอัน วนรถทำครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายรูปจักหน่อยก่อนครับ ตำบักฮุ่งกับ ปิ้งอบปลาตะเพียนไข่แม่ไข่ครับไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง แก้วปลาแดกครับ ทอดไข่มื้อเช้านี่พี่น้อง มามาอยู่มากินน้ำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ตามด้วยกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสักอุดครับ เดี๋ยว ไปดี เอฟ ซี นะครับ
เดี๋ยวค่ะ
เมื่อนี้ได้ยังซูมูกินมือนี่
บกฮุ่งก็ปิ้งปลา
หลายอย่างเนาะมาครับ
ปิ้งปลาตะเพียน
ปิ้งปลาตะเพียนพี่น้องโอ้ย ว่าสิเฮ็ดสู้นั่นน้องชายกินครับ เป้า ครับ ไปโอนรถว่าทันว่า มาพี่น้องมา ก่อนอื่นช่างอุดกับสวัสดี เอฟ ซี ครับ อืมคำใหญ่ๆ ยกข้าวเหนียวมาให้เนี่ยเป็นยังเท่า ครับกับข้าวหลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้ป่น ป่นบะแข้ง เพียครับข้าวเหนียว อืม บ่ได้ลงคลิปหลายมือครับข้าวเหนียวครับตำหุงคำใหญ่ๆเลยครับ อืม มาเลยพี่น้องไป แซ่บป่ะครับ
โอ้ไข่
อืม พี่น้องแต่เพี้ยนไข่ผมนะครับ ไข่เต็มท้องแล้วครับออกไงของมัน หนังมันจะไปถึงไหมหนังมันขอจริงๆ พี่น้อง ย่าจะดำแล้วกินปลาเขาเป็นแล้วเราจะเอาหนังถิ่มหนังนี่แหละมันสุดยอดครับพี่น้อง อืม อืม มันเหมือนไข่มันเผา ไข่เอาเมี่ยงครับ อืม
ห่อน
อ่อน ปนครับ ทั้งอุดขายไปเลยครับเปรี้ยวแดก ได้จะดำตำ หอม คือแสบแต่เขาจะเอาอย่างเสีย
มีคาตะไคร้
หืม
ใบมะกรูดใบมะขาม
โอ้ ลูกโซ่เอฟซีนะเขา
ไข่ไง
อืมฮอต ปลาตะเพียนพูดกินมาเป็นไม่กลางเลยแต่ว่าผม มันมีกลางเพียงเดียวตัวครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างอุด ครับ จะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกคน ที่กดติดตามเนาะ อืมปลาแดกตอนครับพี่น้องคุณนะ เขามีรสช่างอุดกินข้าวหน่อยก็เป็นนะครับ
โอ้โหต้นมือกรอบ
กรอบอยู่ค่ะ
ต้นเฮา
เนี่ยอืม มาหุ้งอยู่หน้าบ้านครับ เจ๊จะนำแล้วปลูกไว้ก็ขอบพี่น้อง บางคนกินปลาเป็นบลัง กินบ่เป็นบลัง ขอมีกลาง อืม พี่น้องแซ่บ ปลาเนี่ยแซ่บแล้วครับซื้อรถมาเช้านี่
อ่ะขี้มัน
จนไม่ผ่านมันยังไม่เห็นอ่ะให้เอฟซีมั้งฮะ อืม
เพื่อเอานม
จมให้เอฟซีบ้างได้ไหมครับ นะครับ พูดถึงอะไรใช่ไหมเนี่ย
อืมเพื่อเอานมเนาะ
นี่ครับ
นี่ก็สองแล้วนี่
กินแต่เขาครับพี่น้องอ้วนจนนาใครอีกนึงแล้ว เหนียวเที่ยง อืม ถ้าพูดทางอุดเนี่ย ผมมีแก้วปลาแดกครับปลาร้าบอง
หอม
หอม เอาใจใช้น้ำหมดครับ
ใส่เบิดเลย
ฮะ
ใส่ใจเบิดเลย
เป็นใจใจเบิดเลย โอ้โหโอ้โห เอาไปทีเดียวเลยดิ ว่าเอาไปทีเดียวได้ป่ะ อืมเรื่อง
เทลงหมดละ
ใส่ใจไปแล้ว สร้างอุกกาทีเอาไปโยนบึ้มลงหมดอ่ะ สะดือแม่น้ำโขงหมดอ่ะ โอ้หยอกแย่แต่ดำนี่เดียวครับ แล้วหักขวดต่อ ใช่ป่ะ อืมครับ
ไข่กับอิ่มเลยไข่ไงครับ
บางพุ่งอยู่หน้าบ้านผมเนี่ยครับ อืม เมื่อกี้ทำหน่อยว่าเป็นเด็กสะอุด ปิดตัวเจ๊ อืม โอ้ย มาแสบเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนย่างกินกับตำหุ้งมันกับข้าวคนแล้ว พี่เขาเราก็จะได้ไปส่งของ จันทบุรีนะพี่น้อง ใครเป็นเอฟซีทางดูทางจันทบุรีกัน เพื่อหากันในเด้อ ลูกค้าชื่อยังกว่าเถอะ
พญาแม่น
พญาแมน ซื้อพญาแมนมาสั่น เอาไปแกะอีกนี่ให้
แล้ว
บอกแกะเลยแกะเลยเอาโอ้ไปเห็นสักตัวครับตัวไข่เต็มห้องครับคุณนะมันห่อนครับ คุณนะพี่น้องเว้ยไข่เต็มเลย เจ้ากินนะ ทั้งอุจกินตัวมันเนี่ย ไข่เอาให้สุจิรัก เอาให้เมียเอาให้เมีย
หนัง
นี่นั่นของชอบ
พวกไข่นี่บ่ใหญ่ซ้ำตัวบางที
ฮะ
ไข่นี่บ่ใหญ่
ใส่ขึ้นมันดีให้เขา เอานุ่มเข้ามาเถอะ เห็นปะ
บ่
ผู้ใด
ผู้ใดลุงบ่ ปอบ่
อืมตามไหม
ฮัลโหล
อืม เพื่อครับ
จ้า
อืมลอง
กินข้าวไม่ได้แล้ว กินข้าว
เฮ้ย
มันอยู่ใส่ เอาก็มาใช่ไหม
ผู้ใดอ่ะ
ฮะ อหย่างอยู่หม่องใดก็อยู่บ้านนี่แหล้วไปกินข้าวเที่ยงกัน
<laughs> มาแม่ พี่น้อง มา
มามื้อใด อ๋อก็มา กลับมื้อใดบัดนี้
มามาผิดมามาผิด
อ๋อมันสิกลับไปถ่ายมื้อแลงเลยมื้อจังเมื่อ
มันอยู่ผิดกัน
เอามาอยู่นี่แหละ เออเออ
ลุงปอโทรมาหา นี่
สิมาจักหน่อย
ให้ใส่
คน
มาพี่น้องมา
อ๋อ
แซ่บครับ
อืม
หุงข้าวเหนียวไป
ฮะ ซอยเหี่ยงเก้าสิบเก้า
อันเก้าสิบหก
เก้าสิบหก
เฮ้ยไปเก้าสิบหก
เรียกพลักเก้าหก อืม เออ
แซ่บพี่น้อง มาเพื่อ กับเมีย
เดี๋ยวกันตัว
หืม
เดี๋ยว
มันจนเถอะ มาพี่น้องมา อืมแซ่บ ทางอุจีจะส่งมาทำไม <laughs> พี่น้อง
โอ้ย มาบอกเจ้าฟังอยู่บ่อ่านเพิ่นเนาะ กินข้าวอยู่เด้นี่
แซ่บไปดิพี่น้อง แดนท้องแล้วบัดนี้
เป็นได้บ่หุ่งเนาะ
ใส่ตู้เย็นไป
ไอ้ดอกฟานบักหลายหนึ่งวันเพิ่นสิกินเนาะ
บางหุงมันกรอบอีหลีพี่น้อง
อืม
เนี่ย
หน่วยหน่อยนึง
น้อยหน่อยกรอบ
แต่ว่าบ่หุ่งต่ำต้นนี่
อืม
มันบ่หุ่งกินสุก
มัน มันพอน้ำ บนเหนียวเลยพี่น้องมันบกขม ครับ อืม พี่น้อง แซ่บดีๆพี่น้องแซ่บแซ่บ
ผมผมเหนียวมันติดแขนเจ้า
หืม เฮ้ย
ผม
โอ้
ติดอยู่
ครับคลิปนี้ก็ค่ะ ขอฝากไว้เท่านี้แล้วเนาะตั้งโอกาสอิ่มแล้วไม่ต้อง
ยิ้ม
เพิ่มยังอิ่มเลยอ่ะน่ะ
เอาบ้าไม่อยากเผ็ด
ไข่เอาไข่ไว้ทั้งเป็นเขา จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กด subscribe นะพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ อืมแซ่บครับ แซ่บดี ไปแล้วครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปไปแล้วพี่น้องไปแล้ว